ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ วิเคราะห์เหตุระเบิด
เห็นควันดำปีจะไปยืนสาดน้ำตรงตู้เย็นมันก็ระเบิดตื้มตื้มออกมาก็ไหม้ตู้เย็นทั้งหลัง
เพลิงเผาวอด เตรียมความพร้อม สู่ทางรอด กู้ภัยทางบก ตู้หล่นทับ อุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เห็นควันดำปีจะไปยืนสาดน้ำตรงตู้เย็นมันก็ระเบิดตื้มตื้มออกมาก็ไหม้ตู้เย็นทั้งหลัง
สวัสดีครับคุณผู้ชม เรื่องจริงเรื่องแรกคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปไขความจริง กับเหตุนาทีระทึกเมื่อตู้เย็นที่ตั้งอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่ง เกิดไฟลุกไหม้ แล้วก็ปรากฏเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างน่าตกใจมาก
ตอนแรกเข้าใจว่าเขาก่อไฟก่อไฟทำกับข้าวก้มไปดูก็เห็นแสงไฟขึ้นอย่างรวดเร็วเลย
อืม อืม แล้วทำไงต่อ
ก็ตะโกนเรียกแกอยู่หน้าบ้านว่า
อืม
ยายยายโต๊ดไฟไหม้บ้านแกหมดแล้วไหม้หมดแล้วเดี๋ยวไหม้ถึงบ้านฉันอีกนะว่างี้
แต่ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในบ้านใช่ไหม
ก็รู้อยู่ว่าน้องการเขาออกจากเวรแล้วเขานอน
อืม
ก็ตะโกนบอกให้ไปเรียกน้องการด้วยทั้งนี้มีหลานห่วงหลานสองคน
อืม
อยู่แค่หนูคนเดียวค่ะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลย
อืม
หนูก็นอนอยู่ในห้องเลิกงานมา
อืม
พอแต่สักพักเสร็จ หนูก็เลยสะดุ้งตื่นมา ป้าเขาก็ตะโกนข้างบ้านว่าไฟไหม้ หนูก็ไม่รู้ว่าไฟบ้านใคร
อืม
พอแต่สักพักหนูสะดุ้ง
อืม
สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนสำลักควัน ก็เลยมองมาจากนอกห้องก็เห็นไฟลุกที่ตู้เย็น ก็เลยรีบหนีออก
อืม ช่วงนั้นมีเสียงระเบิดอะไรไหมครับ?
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่ออกไปได้แล้วอะค่ะ ก็จะมีเสียง เสียงระเบิดจนเหมือนมันจะปะทุหลังคาข้างบนอะค่ะ
เจ้าของบ้านพยายามสาดน้ำเพื่อดับไฟ แต่ไม่เป็นผลครับ ไฟยังคงลุกไหม้อย่างรุนแรงเพิ่มขึ้น จนเมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงที่เกิดเหตุ จึงใช้ถังดับเพลิงชนิดสารเคมีเพื่อใช้ดับไฟ จนสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ หลังเพลิงสงบก็พบว่าไฟได้ลุกไหม้ตู้เย็นจนเหลือแต่ซาก และลุกลามไปยังเสื้อผ้า ฟูกที่นอนที่วางอยู่ใกล้เคียงจนได้รับความเสียหาย ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างแปลกใจกับไฟและเสียงระเบิดที่เกิดขึ้น
เวียก็ต้องโอ้ยใหญ่ ตู้เย็น ไฟฟ้าลัดอ่า น้ำสาดน้ำสาดมันระเบิดตู้เย็นนั่นแหละ
อืม
ก็เอาน้ำสาดก็ยิ่งจะฮึบฮึบขึ้นก็เลย ไล่ให้ตานั่นไปเอาคันอ้าวลง
อืม ได้ยินเสียงที่ตู้เย็นนี่
เห็นควันดำปีจะไปยืนสาดน้ำตรงตู้เย็นมันก็ระเบิดตื้มตื้มออกมาก็ไหม้ตู้เย็นทั้งหลัง
อืมตู้เย็นนี่เก่าหรือยังนานหรือยัง
ใหม่จ้ะตู้เย็นใหม่จ้ะ
อ๋อแต่สายพวกสายไฟนี่เก่านี่
จ้าสายไฟนี่แหละจะเก่า
นับว่าโชคดีครับที่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ก่อนที่เพลิงจะลุกลามสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ เจ้าของบ้านบอกว่าขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ภายในบ้าน พบเห็นอีกทีก็ไฟลุกไหม้ตู้เย็นแล้ว จนเปลวเพลิงเกือบถึงหลังคาบ้าน พร้อมกับมีเสียงระเบิดเป็นระยะระยะจนไม่มีใครกล้าเข้าไปดับไฟ นั่นจึงยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ว่า มาจากตู้เย็นระเบิดหรือเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร จึงต้องรอให้เจ้าหน้าที่สรุปสาเหตุภายหลัง
ว่าได้รับแจ้งมาว่าเป็นไฟไหม้บ้านแต่จริงๆแล้วมันเป็นไหม้ตู้เย็นนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า ตู้เย็นนะครับเป็นตู้เย็นที่เพิ่งซื้อมาเนาะ
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยครับเหมือนกับว่าทางสายไฟบ้านอ่ะมันมันพวกสายไฟมันลัดวงจรนะครับมันก็เลยเกิดอาการช็อตไหม้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วลามอะครับ
ที่เราดูอะความเสียหายนี่ มีอะไรบ้างครับ
ก็ ก็มีตู้เย็นนะครับแล้วก็มีเครื่องใช้ที่นอนเสื้อผ้าอะไรประมาณเนี้ยครับ
ส่วนไฟไหม้ครั้งเนี้ยเบื้องต้นคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะหนูก็เพิ่งเพิ่งเคยเจอ
อืม อืม
ถ้าไม่เกิดจากสาเหตุของตู้เย็นก็เหมือนแบบไฟฟ้าลัดวงจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่ามันเกิดจากที่เดียวแล้ว ส่วนที่เสียหายก็คือแค่ตู้เย็น
อืม ที่อื่น
ที่อื่นไม่มีแล้วก็มีแค่ของรอบนอกนิดๆหน่อยๆที่เกิดจากการเผาไหม้แล้วก็การระเบิดของตู้เย็น
ไม่มี
ในขณะที่เจ้าของบ้านเองยังค้างคาใจครับว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ เพราะภาพที่เห็นคือไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงแค่บริเวณตู้เย็นเท่านั้น และตู้เย็นเครื่องนี้ก็เพิ่งจะซื้อมาใหม่ได้เพียงแปดเดือนเท่านั้น ภาพเพลิงลุกไหม้ตู้เย็นกลายเป็นภาพที่สร้างความตกใจให้กับผู้ที่พบเห็นเพราะตู้เย็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกันแทบทุกบ้าน แล้วจะเสี่ยงต่อการเกิดเหตุเพลิงไหม้เหมือนกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า และจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้น รายการจึงนำข้อมูลทั้งหมดสอบถามไปยังรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญยังปลั่งกลาง อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเพื่อไขความจริงเรื่องนี้กันครับ
จากภาพข่าวนะครับมีไฟไหม้ลุกขึ้นบริเวณตู้เย็นด้านหลังนะครับตู้เย็นจริงๆแล้วปลอดภัยมากไม่มีส่วนที่จะทำให้เกิดประกายไฟอะไรได้เลยนะครับเป็นไปได้ยากมากหรือเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เกิดจากวงจรน้ำยาทำความเย็นเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญยังยังบอกกับเราอีกว่าตู้เย็นจะมีมาตรฐานความปลอดภัยที่สูงวัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้กันความร้อนอย่างสังกะสีอลูมิเนียมท่อทองแดงส่วนพลาสติกใช้เป็นชนิดทนความร้อนครับ อีกทั้งคอมเพรสเซอร์เป็นส่วนประกอบของระบบทำความเย็นใช้วัสดุที่มีมาตรฐานทนความร้อนได้ระดับหนึ่ง รวมถึงมีระบบตัดการทำงานเมื่อเกิดความร้อนสูงจากการทำงานของระบบทำความเย็นอีกด้วย
ดูจากภาพแล้วไฟมันก็ลุกค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าน่าจะมีประกายไฟมาจากไฟฟ้าลัดวงจรจากส่วนอื่นข้างๆเพราะน้ำยาตู้เย็นถ้าสมมติรั่วมามันก็ไม่ติดไฟอยู่แล้วนะครับประกายไฟอาจจะ อาจจะไปโดนเชื้อเพลิงอย่างอื่นอาจจะเป็นพวกพลาสติกที่ติดไฟง่ายนะครับหรือพวกอย่างอื่นที่สามารถทำให้เกิดไฟแล้วเปลวเพลิงนะครับปกติมันจะลุกแล้วมันจะขึ้นข้างบนบนหลังตู้เย็นส่วนใหญ่คนเราก็จะวางของด้วยนะครับอาจจะมีอะไรที่ติดไฟได้ด้วยนะครับก็เลยการเป็นลามได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วเท่าที่ฟังดูเหมือนกับมีพยายามดับไฟโดยใช้น้ำสาดเข้าไปเชื้อเพลิงบางชนิดก็ไม่สามารถที่จะดับได้ด้วยน้ำนะครับและก็เหมือนกับว่ามีเสียงดังระเบิดคล้ายๆระเบิดเมื่อสาดน้ำเข้าไปอันนี้ก็เป็นไปได้ครับเมื่อเกิดไฟลุกไหม้แล้วนะครับเมื่อเราสาดน้ำเข้าไปน้ำมันมีความเย็นนะครับก็อาจจะทำให้อุปกรณ์ที่ติดไฟอยู่เกิดการแตกตัว
ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ทำให้บริเวณตู้เย็นเกิดไฟลุกไหม้ น่าจะมาจากวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นฟูกที่นอนเสื้อผ้าและของที่วางอยู่บนตู้เย็น เมื่อไฟลุกลามบานปลายหากใช้น้ำที่ไม่มากพอไปดับก็จะยิ่งทำให้เกิดเป็นเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงและกินเวลานาน ตามมาด้วยผลที่ทำให้คอมเพรสเซอร์ระเบิดและตู้เย็นก็โดนไฟไหม้จนเหลือแต่โครงตู้เย็นอย่างที่เห็น แม้ว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่เพราะตู้เย็นเครื่องนี้ก็เพิ่งจะซื้อมาได้เพียงแปดเดือนเท่านั้น และยังอยู่ในระยะการทำประกัน ก็คงจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่พิสูจน์หลักฐานสรุปสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ให้แน่ชัดกันเสียก่อน เบื้องต้นเขาได้ทำการรื้อระบบสายไฟภายในบ้านเพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปได้ครับ
ก็อยากให้ทุกคนสบายใจได้ครับตู้เย็นเป็นอุปกรณ์ที่ปลอดภัยมากจริงๆแล้วครับไม่เป็นส่วนที่ทำให้เกิดไฟฟ้าไหม้ได้ง่ายนะครับเพราะนั้นก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางผู้ประสบเหตุในครั้งนี้นะครับอยากให้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่เราใช้นะครับก็หมั่นตรวจสอบดูแลในส่วนระบบไฟนะครับให้ทำงานได้อย่างเหมาะสมถูกต้องที่จริงเราสามารถตรวจสอบด้วยสายตาได้อยู่แล้วนะครับถ้าเรามองแล้วดูแล้วมันอาจจะร้อนจนกระทั่งตัว พี วี ซี ฉนวนมันนะฮะเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยเราก็น่าจะจะมองเห็นแล้วครับว่าว่ามีความเก่าแล้วก็มีอาจจะมีการใช้งานเกินขนาดนะครับก็ควรจะเปลี่ยนนะครับซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงอะไรครับดีกว่าจะก่อให้เกิดเพลิงไหม้บ้านต่อมาได้นะครับ
ตู้เย็นเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านที่จะต้องเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ดังนั้นเราจึงต้องดูแลเพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นการวางตู้เย็นให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมคือวางห่างจากผนังหลีกเลี่ยงความร้อนทั้งแก๊สและเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆไม่ควรเสียบปลั๊กตู้เย็นร่วมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆมากเกินไป และหมั่นตรวจเช็คปลั๊กไฟฟ้าที่เสียบอยู่ให้แน่นอยู่เสมอครับเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรหรือเหตุเพลิงไหม้ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายที่รุนแรงต่อไปได้เลยครับ
ใช่นะเขาว่า
จากเหตุไม่คาดคิดกลายเป็นเหตุเพลิงไหม้ลุกลามบานปลาย จนอาจส่งผลให้ผู้ประสบภัยได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงได้วิธีการช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างถูกวิธีจะต้องทำอย่างไรเพื่อลดความรุนแรงจนถึงขั้นสูญเสียให้ได้มากที่สุดติดตามกันช่วงหน้าครับ
ถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะเป็นดำ